มื้อนี้สิมาเบิ่งว่าคุณพ่อกินข้าวกับอิหยังพี่น้อง มื้อนี้คุณพ่อกินข้าวกับอิหยังน้อ มีอูปลาซิว มีหัวหมู มีกล้วย อันนี้แม่พ่อ อันนี้คั้นมื้อวานนี่ เริ่มอ่อยมอยแล้ว เอามาให้ลาวซิมก่อนเผื่อลาวอยาก ส้มผัก มื้อนี้อาการบ่ค่อยดี อาการเป็นลม ลมดันแต่เช้า กับข้าว กินให้หมดจานเด้อ ว่าลาวหูบ่ค่อยดีเด้พี่น้อง เว้าหยังลาวก็บ่ได้ยิน นอกจากสิฮ้องใส่ดังๆ แล้วก็ซึม ซึมกับหู <laughs> ส้มผักพออ่อยมอยมื้อวาน แนวลาวมักก็คือแนวหยาบๆ หูหมู หัวหมู ลิ้นหมู อูปลาซิวลาวสิต้องบ่ บ่ ลาวกินยากลาวหั้นใดบุ พวกปลานิลปลาตลาดลาวก็บ่ค่อยอยากกินเด้ ดีแท้มันปลาเข็งใหญ่ที่ปิ้ง ลาวแฮ่งแต่บ่อยากกิน จั่งซี้ก็คือทรงดีเด้พี่น้อง บัดเวลาเป็นลมดันขึ้นมาแล้ว โอ้ย มันคือว่าลาวสิใจขาดแหม คือแม่นลาวเขินกล้องบ่พี่น้อง <laughs> ลาวฮู้อยู่ว่าถ่ายเอาลาว ลาวสิกินบ่คัก <laughs> ละพี่น้อง มาชมบรรยากาศอันอื่นก่อน ปล่อยลาวกิน เอ้ย พี่น้องเอ้ย เมนูแต่ละมื้อคิดยากเด้กับลาว อีพ่อเนี่ย ซ้ำซากหลายก็บ่ไหวพี่น้อง มื้อวานเนี่ยตกแฮงแฮงเด้พี่น้อง ฝนน่ะ ตกแฮงคักแฮงแน่ยังว่า ตกสองรอบสามรอบ บรรยากาศพี่น้อง โอ้ย เกิบคือบ่มีจักคู่เนาะ บัดนี้สิย่างลงไปพี่น้อง ไปอยู่หลังบ้านหมด ชมบรรยากาศตะเว็นส่องแสงพี่น้อง ยามมื้อเช้า สดใส อากาศดีพี่น้อง ฝนตกแล้วเบิ่ง พืชผักกะสดใส คนก็สดใส บ่ฮ้อนบ่อ้าวปานใดพี่น้อง แต่ว่าบ่ายๆ มาจะเป็นใดเนาะพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีพี่น้องเอ้ย สดชื่น สดชื่นพี่น้อง ว่าสิย่างไปเบิ่งผัก อันก็บ่มีรองเท้า โอ้ยเนาะ มะลิ มะลิ ลิเอ้ย ลิ มานี่มาเร็ว ลิ ลิกลับก่อน ลิกลับก่อนเร็ว ลิ ลิ ลิกลับก่อน กลับท่านผู้ชมก่อน กลับก่อน ลิกลับก่อน บ่ฮู้จักฮอดสวัสดีกลับ สงสัยสิหนาวพี่น้อง <laughs> นอนเอาขาไปซุกคางอยู่ <laughs> แต่เบิ่ง กุยหลาย แฮ่งฝนตกแฮ่งได้กลิ่นพี่น้อง หอมหลาย เวลาสิอาบน้ำให้แล่นหนี โอ้ย อยากเอาแส้ใส่จักบาด สิแม่นคักแม่นแน่ ไป ไปวิ่งกันเร็วๆ มะลิ มะลิ พุ้น เหยียดขี้คร้านก็เป็น โอ้ พี่น้อง หมาก็เหยียดขี้คร้านเป็นพี่น้อง เบิ่งแหน่ อุ๊ย เป็นอีหยังนี่เหรอ โอ้ย บ่แม่นถืกกัดบ่น้อ ไปเป็นแม่เซิงเขาพี่น้อง ไปแย่งสาวกันถืกกัด ตายตาย คือแม่นเป็นขี้เหี้ยน เอาอีหยังน้อทาบัดนี้ มะลิ คนโก้ <laughs> คนโก้ คนหล่อของแม่ มะลิ ไป ไปเฮา ไปแล่น เร็วๆ แม่จะไปแล้วนะ มะลิ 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 ที่มันฮู้จักความเอิ้นก็บ่หัน พ่อกินข้าวเป็นตาแซ่บพี่น้อง แต่ว่ายามมื้อเช้านี่จะเป็นจั่งใด กินได้หลายบ่บุ ลมดันแต่ 6 โมง ลมดันก็หมายถึงว่า ลมลาวจับแหมพี่น้อง จับแล้วมันมาแน่นอยู่หน้าเอิก หายใจบ่ได้พี่น้อง จะอีหยังแน่นบุ อันลมมันมาจุกอยู่คอแล้วมันหายใจบ่ได้พี่น้อง โอ้ย จะว่าเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง มะลิจ๋า มะลิจ้า มะลิ มะลิ ชายงามของข่อยพี่น้อง ชายงาม ชายงาม มันสายแล้ว กลางคืนก็บ่หลับบ่นอน กลางคืนก็เลาะ เลาะจอบเห่าพี่น้อง จอบเห่าโตนั่นโตนี่ ผู้ใดย่างผ่านหน้าบ้านบ่ได้ กลางคืนหมามันสิบ่ค่อยนอนเด้พี่น้อง หมามันสิจอบส่องขี้ขโมยหรือจั่งใด ก็บอกบ่ถูกเนาะพี่น้อง แต่ว่ากลางวันนี่เขาสินอน มะลิจ๋า มะลิจ้า เอิ้นได้ก็บ่ลุกดอกพี่น้อง ตอนนี้เขากำลังฝัน คุณพ่อกำลังกินข้าว มื้อนั้นเอิ้นช่างตัดผมมาตัดให้ สิกินบ่บุส้มผักอะนะ บัดอันนั้นน่ะว่าอยากกิน <coughs> บัดนั้นน่ะว่าอยากกินส้มผัก <coughs> อากาศดี อากาศดี อุ๊ย <laughs> แม่เป็นหยังนั่น แม่นกเป็นหยังนะฮะ เรื่องแม่นกดู ไปแล้ว ไปหาซื้อตับไก่มาให้มะหมาสี่ขานะจ๊ะ พี่น้องเบิ่งท่านอน ขนก็โอ้ย สะออนหลาย สิหลับแล้ว หลับแล้ว หลับแล้ว <coughs> มื้อนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องด้วยคลิปบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง ชมคุณพ่อกินข้าวแล้วก็ชมอันมันย้อนแสงนะพี่น้อง มันจั่งซี้สิเห็นบ่ เออ มันสิเห็น งามบ่พี่น้อง ฮังแตนใหญ่ ลาวไปเอามาแต่ไสบุพี่น้อง ฮังแตนแท้เด้พี่น้อง ฮังแตนแท้พี่น้อง มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่คุณน้องหลายๆ เด้อ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขอพี่น้องกินข้าวแซ่บนอนหลับฝันดีคือเก่าพี่น้อง มีความสุขหลายๆ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ